ทำไมอังกฤษไม่มีทีมที่ชื่อว่าลอนดอน FC ฝรั่งเศสมีปารีส สเปนมีมาดริด อิตาลีมีโรม่า ทั้งๆที่ลอนดอนเป็นเมืองหลวงที่ได้รับความนิยมในกีฬาฟุตบอลมากที่สุดในโลก เหตุไฉนถึงเป็นเช่นนี้ เหตุผลที่ไม่มีชื่อสโมสรที่ชื่อว่าลอนดอน ประการแรกครับ ลอนดอนมีขนาดใหญ่มากถึง 1,572 ตารางกิโลเมตร หรือถ้าคิดง่ายๆก็คือ 2 เท่าของแมนเชสเตอร์ และ 15 เท่าของลิเวอร์พูล อีกทั้งหลายสโมสรในลอนดอนยังอยู่ในลีกสูงสุดของเกาะอังกฤษ จึงไม่ยุติธรรมนักหากจะมีทีมใดทีมหนึ่งที่ใช้ชื่อของเมืองลอนดอนและเป็นตัวแทนของพวกเขา อีกกระทั่งแฟนบอลสโมสรในลอนดอนมักมีพื้นฐานแฟนบอลอยู่ในเมืองนั้นๆครับ ตัวอย่างเช่นอาร์เซนอลและสเปอร์ที่เป็นตัวแทนของแดนเหนือ ขณะที่เชลซีและฟูแล่มเป็นตัวแทนของฝั่งตะวันตกของลอนดอน คิดง่ายๆว่าหากเชลซีเปลี่ยนชื่อเป็นลอนดอน ก็คงจะยากที่คนจากแดนเหนือจะรู้สึกจอยกับสโมสรที่มาจากตะวันตก เพราะคำว่าลอนดอนมันหมายถึงคนลอนดอนทั้งหมดครับ อีกทั้งจุดกำเนิดและเวลาในการก่อตั้งของสโมสรก็มีพื้นฐานและเหตุผลที่แตกต่างกันครับ ตัวอย่างเช่นอาร์เซนอลและเวสต์แฮมสองทีมนี้มีจุดกำเนิดจากทีมสมัครเล่นและกลุ่มผู้ใช้แรงงานในลอนดอน ต่างกับเชลซีที่ก่อตั้งมาเพื่อเป็นทีมมืออาชีพตั้งแต่แรกครับทำให้สโมสรเหล่านี้ไม่เคยอยากจะใช้ชื่อว่าลอนดอน เพราะพวกเขาต่างภูมิใจในจุดกำเนิดของสโมสรตัวเองนั่นเองครับ ลูกหนังกังขาเล่าทุกข้อกังขาในโลกฟุตบอล